Audio Jungle. Audio Jungle.
From ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำคลองลัดมะยม and next station เราจะไปกันที่ตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ สังเกตไม่ถูกไวยากรณ์นะฮะ คราวนี้จะไปกันที่ตลาดน้ำวัดสะพานกันบ้าง ซึ่งที่มาก่อนนะครับ ตลาดน้ำแห่งนี้นั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่เสน่ห์เลยนะฮะสำคัญอย่างหนึ่งคือตลาดน้ำแห่งนี้นั้น เป็นตลาดน้ำใจกลางกรุง แล้วก็มีกลิ่นของข้าวผัดไม่ใช่ครับผม มีกลิ่นอายความเป็นชาวสวน หรือว่าชาวริมคลองกันนะครับ จะเป็นอย่างไรแค่พูดไม่เห็นภาพ เราไปดูภาพกันเองดีกว่ากับตลาดน้ำวัดสะพานครับหอมหอม
ตลาดน้ำวัดสะพาน ย่านตลิ่งชันแถบนี้ นอกจากตลาดน้ำตลิ่งชันและตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้ว ก็ยังมีตลาดน้ำวัดสะพาน ตลาดน้ำน้องใหม่อีกแห่งที่ตั้งมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองค่ะ บรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไง ลองตามมาชมกันเลยค่ะ
ขณะนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าพระวิหารของวัดสะพานนะครับ ซึ่งวัดสะพานแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับที่เข้าใจว่า มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่ง มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าเคยมีข้าศึกพม่าบางส่วนนะครับได้ยกทัพมาถึงเวรวัดนี้และได้กวาดต้อนพระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ชาวบ้านไปเป็นเชลยจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้ทำลายพระรูปสามองค์นะครับคือหลวงพ่อโตหลวงพ่อกลางและหลวงพ่อดำ นะครับซึ่งประดิษฐ์อยู่ในพระวิหารเปิดฝาผนังเปิดโล่งแห่งนี้นะครับแล้วก็ภายใน รอบ พระวิหารนี้ก็ยังมีร่องรอยของกำแพงโบราณนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ร่องรอยที่ยังเห็นอยู่แล้วก็ยืนยันได้ว่าวัดนี้ก็ยังเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ภายในบริเวณวัดที่นี่นะครับก็จะมีตลาดน้ำ นะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าตลาดน้ำวัดสะพานนะครับซึ่งก็เป็นตลาดน้องใหม่นะครับซึ่งเปิดก่อนตลาดน้ำของลัดมะยมสักประมาณปีเศษๆนะครับแล้วก็ แม้ว่ารูปแบบการจัดตลาดน้ำที่นี่ก็จะด้อยกว่าที่ตลาดน้ำ ของลัดมะยมหรือตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับแต่ว่าอาหารที่นี่อาหารการกินที่นี่นะครับก็จะมี อาหารการกินหลากหลายนะครับอย่างข้าวแกงป้าปองนะครับซึ่งเป็นข้าวแกงแบบโบราณนะครับแล้วก็มีอาหารการกินหลากหลายนะครับท่านก็สามารถมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาทำบุญไหว้พระขอพร จากหลวงพ่อนะครับแล้วก็สามารถเดินชมตลาด เลือกชมบรรยากาศแล้วก็ทานอาหารที่นี่ได้นะครับทุกเสาร์อาทิตย์พบกันที่ตลาดน้ำวัดสะพานครับ
ถ้าเทียบรุ่นกับตลาดเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นรุ่นเหลน แต่เสน่ห์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของตลาดน้ำย่านนี้ คือตลาดในเมืองกรุงที่ยังมีกลิ่นอายของชุมชนชาวสวนริมคลองให้ได้มาสัมผัส นอกจากนี้แล้ว ตลาดน้ำวัดสะพานยังเป็นอีกหนึ่งในตลาดน้ำในกลุ่มชุมชนท่องเที่ยวยั่งยืนที่ประกอบไปด้วยตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำคลองลัดมะยม และตลาดน้ำวัดสะพานแห่งนี้นี่แหละค่ะ โครงการชุมชนท่องเที่ยวยั่งยืน โครงการชุมชนท่องเที่ยวยั่งยืนที่ว่านี้ เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกัน ระหว่างผู้ดูแลพื้นที่คือกรุงเทพมหานคร และมีกองการท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพ กับมหาวิทยาลัยศิลปากร ที่จะส่งเสริมการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ ตัวตลาดอยู่ในบริเวณวัดสะพานที่ตั้งอยู่ริมคลองบางน้อย ตัววัดจะหันหน้าเข้าสู่คลองที่เป็นเส้นทางคมนาคมหลักในอดีต ส่วนด้านที่เป็นถนนเข้ามาที่วัดแห่งนี้ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าด้านหลังวัดค่ะ เรียกได้ว่าย่านนี้ยังคงความเป็นย่านสวนชานกรุง ที่ถ้าลองเปิดแผนที่ดาวเทียมกันดู ก็จะเห็นว่าย่านนี้ยังมีพื้นที่สีเขียวเป็นบริเวณกว้าง ต่างจากพื้นที่โดยรอบที่เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนค่ะ และถ้าใครอยากจะนั่งเรือเที่ยวที่นี่ก็มีบริการให้อยู่ค่ะ จะเลือกเป็นโปรแกรมร่องเรือไหว้พระเก้าวัด หรือจะร่องเรือเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมก็ได้นะคะ ชมสวนกล้วยไม้ ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยบาท แต่ต้องมีอย่างน้อยห้าคนค่ะ ถ้าไม่ถึงอาจจะต้องเหมาลำละหกร้อยบาทค่ะ ที่วัดสะพานนี้เชื่อกันว่าเป็นวัดเก่าแก่มีมาอย่างน้อยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่บ้านเราจะไม่พบบันทึกว่าวัดสร้างขึ้นในสมัยไหน เราก็อาศัยคาดเดาได้จากพระพุทธรูปเก่าแก่ที่พบอยู่ที่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการของดีเมืองหลวงประจำวันนี้ครับ ถ้าใครมีเวลาว่างวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ไปกันได้ สาม ตลาดในเขตตลิ่งชันประกอบไปด้วย หนึ่ง ตลาดน้ำตลิ่งชัน สอง ตลาดน้ำคลองลัดมะยม และ สาม ตลาดน้ำวัดสะพาน ว่างเสาร์ไปเสาร์ว่างอาทิตย์ไปอาทิตย์ ว่าง สอง วันไปทั้ง สอง วันเลยนะครับ รับรองว่าได้ชมชิมช็อปนะครับ ของดีมากมายอาหารอร่อยเลิศเลอเต็มที่แน่นอนนะครับ และนี่เป็นเรื่องราวของรายการของดีเมืองหลวงประจำวันนี้นะครับ วันนี้ผมพีพฤกษ์แก้วพิบูลลาไปแล้ว รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ราชการกรุงเทพมหานครลาไปแล้ว สวัสดี